ซาบอีกแล้วซีนเฮซีนว่าซีนขาลายสับขาลายซีนสดๆส่วนหน่อยเด้อที่ได้กินซีนสดๆดูเมือเมีการขาลายกินซีนเนาะแมนอร่อยซีร้อนเนี่ยงบซีนเนี่ยแม่หาก็ยอดมือนี้โอ้ผู้นำซีนขาลาย

สมไทยจำปาเนาะทุกคนสมแม่เห็ดอันนี้ลูกค้าออเดอร์นะออเดอร์มาสองถุงส่งนี่ฮันร้อยร้อยดอนเนี่ยทุกคนแบบได้แบบไล่เราจะมีลูกซีนแบนเราจะสร้างลูกซีนแบ่นะลูกซีนนี่อันลูกซีนนี่ฮันแม่นอันเอาเดี้าวมึนฮันแม่นซิปเดียมต่ว่าอันนี้อันลูกค้าอยากได้เป็นถุงน้อยๆนะนี่ได้อันหกลูกก็เลยอันก็เจ้าจะได้ถุงน้อยนะก็เลยเราใหดเป็นถุงน้อยให้ข้าวมึนี่ยทุกคนพวกคุณได้แบ่ไร่มีแต่ข้าวมึนไม่หาถุงะอข้ผาวมึนไม่หาถุง นลูกค้าเขาจะอยากได้เป็นถุงน้อยๆนะก็เราให้เป็นถุงน้อยเนาะแล้วแต่ลูกค้าออเดอร์ถ้าว่าออเดอร์ซาวดอนได้สินะซาวดอนก็ได้ผ้านึงแล้วสูงนี่กบบทีกคนนี้สูงนี่อันกลูกค้าก็ออเดอร์แบบอันท่านอยากได้ซาวดอนแม่กะแพ็คเป็นซาวดอนใหญค่ะนะอันนี้เพื่ออยากได้เป็นถุงน้อยนี่ไอ้หมอละก็ใส่เป็นถุงน้อยๆแบบนี้นะทุกคนนี่ท่านอันไล่มาละอันแม่นถุงนึงอสามดอนทุกคนไหมได้ปกติไล่ได้ดิมีมะเพ็ดมีกะทียมให้พร้อม อันเอามาไว้ทานเนาะเพราะว่าลูกค้าอาจารย์จะมาเอาอีกนะนเจ้ามือน,นี้เขาเจ้าสร้างสองรอยดุกคนอันนี้ถุงละร้อยเ่ยนะทุกคนดิกสัใครที่ว่าสนใจอยากออเดอร์กับออเดอร์ได้เด้อออเดอร์แล้วแม่กดได้เลยนี่ลูกซีน่ะลูกซีนี่กับอุ้ยแซ่บเลยนี่นี่ลูกซีนี่กดก,กินนี่เด้อ อันแบบแม่เราก่ได้เฮ็ดปะไว้เด้ทุกคนแบบผู้ใดออเดอร์ผู้ใดสั่งนะค่อยเฮ็ดให้นะทุกคนถ้าว่าใครสนใจเนาะอยากกินนะนะอยากกาติตโตมาได้ทุกคนเดือนนี้อยากได้เป็นถุงน้อยถุงใหญ่กับแม่กะเฮ็ดให้เนาะทุกคนถ้าว่าอยากได้เป็นถุงใหญ่ถุงซาวดอนแม่กะจะใส่เป็นถุงใหญ่นะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าเพก็อยากได้เป็นถุงน้อยนะฮะแต่เพิ่นเพิ่นจะไปต้นพี่ต้นน้องนะยิตตังรัดนะแหละเออซีนซีนนะทุกคนเ้อเด้งเด้งนะซีนซีนแซ่บทุกคนอร่อยอ่ะ สมปลาแม่ก็ให้กันแต่ว่าเราหมัามเราก็เฮ็ดหมัมเราก็แซบแซบทุกคนหมัามก็เจ้าก็ออเดอร์ทุกที่เดี๋ยวเจ้ามัมาให้เบิ่งรวนอันพอเจ้าออเดอร์ไปแล้วสีกับจะกับเนี่ยเะ็ดกับทุกคนแม่เราเฮ็ดกับนึ่งนั่นสิบดอนทุกคนแซบแซบเราเฮ็ดสดวๆไม่ไหมเลยเดี๋ยอนี้อันนี้ฮันแมนอันอันพ่ออุ้นกินเดี๋ยวจะมากินทุกคนบังเด้หมั่มแทุกคนแซบแซบได้ลีงกับข้าเหนียวเขาเหนียวมันหอนทุกคน กินกับข้าวเหนียวมัมอันมัมน่ก็เฮ็ดแล้วก็มัมแหงกะมีทุกคนแม่เราจะบบเฮตดไวเนาะทาวาผู้ใดออเดอร์นะเราจะเฮ็ดเป็นส,ส,สดๆไม่ไหม,มเลยทุกคนแซ่บแซ่บแท้พูดอันลูกค้านผู้ใดมาสร้างเนาะลูกค้าลูกค้าไม่นะก็สร้างแล้วก,วามาก็มาสร้างอีกมาสร้างซ้ำนะทุกคนความแซ่บนี้แซ่บแท้ใดทุกคน<ส>บ่้ดดรีวิวเกินจริงน<ส>ะยางให้ทุกคนได้ลองเนาะอร่อยอร่อยอร่อย เขวแบบเนี้ยกินเผอต่อมื่อจี้กินเผือพอแม่เห็ดอันลูกซีนงโงลกนะูกค้าน่ะก็เลยว่านำต้มลูกซ้นเสร็จได้แม่ก็เลยเห็ดเผือแต่ว่ามือนี้ขอบรินๆร้อนอืมอร่อยวันนี้ขอตัวไปกินก่อนจบก,การรีวิวบ๊ายบาย